สวัสดีครับก็ ดูกับบ้านไร่ไดมอนด์เองนะครับวันนี้เราก็จะมาเอาข้าวโพดที่ ไร่ผาหมีของผมมา ลงมากองไว้ก่อนค่อยเอาไปสีมันยังไม่เหลืองหรือ มันยังไม่แก่หรือเปล่า เราก็จะมาสำรวจดูกันนี้พ่อ ให้มอนมาถ่าย แล้วก็มาดูกันนะครับ อันนี้เขาก็กำลังสี อยู่ครับผมเข้าไปใกล้ฝุ่นมันเยอะ นี่ซูมเอาก็ได้นี่ ตรงตรงนั้นมันก็จะมีข้าวโพดนี่ ข้าวโพดที่ไหลลงมา ที่เป็นเศษ เป็นเศษข้าวโพด ออกมานะครับเศษหรือเปลือกอะนะครับ อันนี้ที่เขาสีเสร็จผมก็จะพาไปดูนะครับ ไกลหน่อย เราไปกัน ดูดีกว่าแล้วจ้า ระหว่างเดินนี้มันก็เยอะเนี่ยเนี่ย นี่แต่มันก็จะได้ยินเสียงเครื่องนี้มันดังกว่านะครับ เครื่อง เครื่อง เครื่องปอกข้าวโพด นี่นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูใกล้ๆเลย นี่ เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่จากไหนวะเนี่ย นี่ ส่วนอันนู้นส่วนตรงนู้นที่กองไว้ใหญ่ๆตรงนั้นอ่ะมันก็เหมือน เม็ดข้าวโพดแบบนี้เลย ที่เป็นข้าวโพดเป็นเปลือกข้าวโพดสัตว์นะครับ บางทีก็เหลือเหลือ ข้าวโพดบางทีก็เอาไปให้ใส่ ปุ๋ยแล้วเอาไปให้ไก่นะครับ นี่พ่อกำลังเอาลง ค่อยเอาลงมาที่เล่นหนึ่งถุง <laughs> ก็มียิ้มด้วย แต่ว่าถุงมันก็จะหนักหน่อย แต่ผมก็จะมีหน้าที่ หน้าที่เก็บ ถุง ที่อยู่ นี่หน้าที่เก็บถุง นี่ผมก็จะพาไปดูข้างบนนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่ มีหลายกองเลย ส่วนตรงนี้กองที่พ่อกำลังผมเอาลงอยู่นะครับ เทแรงมากเลยปั่นมือแรงเลยเนี่ย มันต้องใช้เครื่องแรงแรง ก็ไม่สวยสวย กองของเราจะเยอะ นะแต่บางทีก็มีกองเยอะของเราอยู่ตรงนู้น นู่นอยู่ตรงนู้นเลยครับ ผมก็ค่อยๆลงไป ที่บางทีก็มีลื่นบ้างนะ วาย นี่ลงมาแล้ว ของเราผมก็จะพามาดูของเรามันจะเป็นสีแบบไหน นะ กล้องมันไม่ชัด นี่สีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่ตอนเย็นตอนกลางวันผมก็มาเอาใส่แล้วเป็นหนึ่ง ลังแล้ว นี่ นี่พ่อผมเหนื่อยมากเลยเนี่ยนะ ตอนเที่ยงไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ตอน เที่ยงผมก็มักแบบ แบบเก็บ ถุงปุ๋ยแล้วก็พ่อก็จะไป เอาเปลือก ข้าวโพด ไปใส่รถ เพื่อจะไปให้วัวกินนะครับ ผมก็ไปกระโดดเล่นบางทีก็เข้าในพุ่งเลย เกือบออกมาไม่ได้ ผมกิ้งออกมาโอ้ นี่ มันหนักมากนะครับข้าวโพดของผมเนี่ย เยอะมากเลย สวยมาก แต่ข้าวโพดที่ไร่นี้เยอะไม่ไหวเลย เยอะมากสองมาให้เยอะมากเลย เยอะจริงๆ แต่ตอนที่มันแบบเหลืองๆออกแบบเหลืองๆหน่อย นิดนึงมันให้ไก่ได้อ่ะ อ่าต้อง ใช่เขาจะเอามาชั่ง น้ำหนัก ให้เรา ชั่งน้ำหนักให้เราเราก็จะได้เงิน เขาก็ โทรมาหาเราก็เราก็จะได้เงิน แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่มันเยอะมันเยอะน้ำหนักก็จะ เยอะมากอยู่นะครับ เริ่มมืดแล้ว พ่อนี่ก็เหนื่อยมากเลย ที่เป็นกองไว้ไว้แบบนี้ไม่ใช่ของผมนะครับอันนี้เป็นของคนอื่นที่แบบ แบ่ง แบ่งอาณาเขต ที่ว่า อันไหนของเราบางทีบางคนก็ติดติดป้ายไว้ว่าเอ้ยอันนี้ของเรานะ แบบไม่ให้สับสนว่าอันไหนของเรานะครับ พอเริ่มสตาร์ทแล้วก็ไหลแล้ว เพราะว่าที่เป็นกองเป็นอาณาเขตบ้านของเรา ถ้า ถ้า ที่มันเหลืองๆแล้วมันใช้ได้ ก็เอาไปชั่งเขาจะเอาไปชั่งให้ ก็เอาไปวางกองไว้ตู่ตรงนู้นนะคะ ซูมใส่ ตรงนี้เลย เริ่มมืดมากเลยผม จะไม่มองเห็นอะไรเลย วายล้ม อืม ใครอยากเห็นมุมสวย ต้องหามุมอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ เออไปลองถ่ายกัน สวยสวยไหม อันนี้คุณผู้ชม ก๊อปรูปภาพได้เลยถ้าจะได้นะครับก๊อปเลย โหหลายกระสอบเลย มีเยอะอยู่นะที่เป็นกองเปลือกข้าวโพดอ่ะ เหนื่อยไหมครับพ่อ
เหนื่อยครับ
<laughs>
เหนื่อยมากเลย
นี่พ่ออาจจะหิวข้าวมากก็เหนื่อย พ่อลำบากมากเลยตอนนี้ งานยุ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องไป อืมไป เอาข้าวโพดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ขึ้นรถ อีกด้วย แล้วก็ข้าวก็ไม่ได้กินก็ต้องรีบทำเหมือนเดิมก็ไม่ต้อง มีงานแบบนี้อีก นี่ครอบครัวเราก็อาจจะมีแต่หาเงินอย่างเดียวแล้วก็บางทีก็หา อะไรกินก็ได้หาล่าสัตว์ ตอนที่ผมไป เอาข้าวโพดใส่ถุงปุ๋ยอ่ะผมก็ไปดักนกได้นกคูม คูมหรือคุ้มคูม
เอาเรื่องคุณเอาเรื่อง เรื่องข้าวโพดอย่างเดียว
เครื่องปั่นแม่ นี่แต่มันจะมืดหน่อยมันค่ำแล้วนะครับ กลัวรถมาเหยียบตัง พ่อมีปี๊ดด้วย อันนี้เป็นกองข้าวโพดที่ ตอน วันศุกร์ ที่เอาใส่ไว้ นี่ปู่ทำคนเดียวเลยนะครับ ตอนวันศุกร์ ตอนทำไมเปิดดัง นี่ ตอนผมจีเด็ดเม็ดมาให้ดู นี่เม็ดของมันก็จะเป็นประมาณนี้ อู้ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ วาย อันนี้ก็เอาใส่เสร็จแล้ว ส่วนผมก็เป็นตากล้อง ก็ก็ไปเก็บจริงๆ นี่ผมชอบดาวมากเลยนี่ดาวผมชอบมากเลย อืม ข้าวโพดเยอะ อันนี้เขาทำอะไรน่ะ อ๋อเอาข้าวโพดใส่ อืม เดี๋ยวผมก็ตีเราไปถ่ายมุมมุม อ่า มันมืดละ เริ่มจะมองไม่เห็นอะไรแล้วครับ ก็ อี พี อันนี้ อี พี ที่หนึ่งค่อยไปถัด อี พี ที่สอง ไม่มี อี พี ที่สองมันจะแบบอยู่ที่ไร่ผาหมี ถ่ายว่าที่ไร่ผาหมีอ่ะ มันมีข้าวโพดเท่าไหร่
อันนี้หยุดหยุดหรือยัง
อะไรครับ
หยุดวิดีโอหรือยัง
ยัง
หยุด